เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วย วันนี้เราจะมารีวิว ตัวคุกกี้รันเกาหลีนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ส่วนวิธีโหลดนะครับจะบอกวิ บอกคลิปหน้านะครับโอเคเข้าไปกันเลย หน้าตาก็จะเหมือนใครตอนนี้ครับแต่มันก็แจ๊บตีแล้วมั้ง เขาบอกกัน เขาบอกกันนะว่ามันก็แจ๊บตีแล้ว ไม่ใช่ของไทยครับของเกาหลี เดี๋ยวเขียนเนี่ยเขาบอก kakao รอนิดหนึ่งนะ มาถ่ายตอนเจ็ดโมงเลยนะครับใกล้กำลังจะไปอาบน้ำพอดีนะครับ ก่อนที่จะดูนะครับฝากกดไลค์และกด subscribe ก็แชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกันด้วยนะครับ กดไลค์ จะเงียบๆครับ ผม ไม่ค่อยสบาย มาแล้ว ผมเพิ่งเล่นเลยครับ เล่นได้ไม่นาน นี่ไปดูคุกกี้ยังไม่ได้ออกในไทยกันนะครับ ของไทยผมเก่งกว่านี้เยอะก็บอกเลยนะ นี่เราทำไมไม่ นี่ครับ ที่ตัวนี้ครับ ที่รถบับเบิ้ลกันนะ skill ครับเมื่อ กระโดดยี่สิบครั้งครับ และพอสไลด์ปุ๊บมันจะยิง เยลลี่หมากฝรั่งออกมาครับ พอยิงเกินห้าครั้งคะแนนจะเป็นหลักแสนครับ ยิงให้หมดแล้วกระโดดใหม่ครับเงื่อนไขการปลดล็อกคือเลเวลเจ็ดสิบนะครับ ก็คุกกี้รสเลมอนนะ skill จะมี barrier อยู่ที่ตัวครับ เมื่อวิ่งเร็วครับ มันจะมีสายฟ้าไปทำลายสิ่งกีดขวางครับ ไม่รู้คะแนนแล้วเท่าไหร่ แต่สามารถหยุด เยลลี่จันทราได้นะครับ ผมมีเพชรร้อยแปดเพชรครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็ นี่ครับ มินิแจ็คสันนะครับ skill ก็ จะยิง เยลลี่หมากฝรั่งออกมาให้เก็บครับ แล้วพอยิงเสร็จก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะครับ แต่ไม่รู้กี่วินาทีครับ ก็จะเป็นเลมอนสายฟ้านะครับ skill ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเล่น เอาก็ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอวิธีโหลดจะสอนโหลดในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ครับ อยู่ไหนนะ